สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอไม้พุ่มทนแดดที่มีดอกสวยงามตลอดทั้งปี มีความแข็งแรง อึดกับอากาศร้อน รับรองเลยว่าจะเพิ่มความคัลเลอร์ฟูลให้กับบ้านของเราได้อย่างสวยงามเลยค่ะ รับชมกันเลยนะคะ 1. บานบุรี ออกดอกเป็นกระจุกตามซอกใบและปลายกิ่งดอกสีเหลืองนะคะ ออกดอกตลอดทั้งปี ปลูกได้ทั้งพื้นที่กลางแจ้ง และบริเวณที่มีแดดรำไร เหมาะปลูกในดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายค่ะ 2. นีออน ลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงได้ถึง 2 เมตร ดอกสีม่วงสดหรือสีม่วงอมชมพู ออกบริเวณปลายกิ่ง และสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี ควรปลูกในที่มีแสงแดดจัดหรือส่องถึงค่ะ ต้องการน้ำเพียงเล็กน้อย ถ้าหากว่าได้รับน้ำมากจะไม่ค่อยออกดอกนะคะ เหมาะสำหรับดินแห้งและร่วนซุยค่ะ 3. พุดศุภโชค ลักษณะเป็นไม้ดอกพุ่มเตี้ย สูงได้ถึง 3 เมตร ออกดอกเป็นช่อสีขาวกระจุกอยู่ที่ปลายดอก กลีบดอกแยกเป็น 5 กลีบ ควรปลูกบริเวณที่มีแสงแดดจัดรดน้ำ 5-7 วันต่อครั้ง เหมาะกับดินร่วนซุยค่ะ 4. เทียนทอง ลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก สูงได้ถึง 3 เมตร ลำต้นแตกกิ่งก้านจำนวนมาก ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง มีลักษณะเป็นหลอดเป็ดหรือกรวย ออกดอกตลอดปี และมีผลกลมสีเหลืองขนาดเล็ก ควรปลูกกลางแจ้งบริเวณที่มีแสงแดดเต็มวัน รดน้ำแค่ช่วงเช้าพอชุ่ม เหมาะกับดินทุกชนิดเลยค่ะ 5. หลิวไต้หวัน ลักษณะเป็นไม้พุ่มสูงได้ถึง 50 เซนติเมตร ใบเป็นใบเดี่ยวรูปวงรีปลายแหลม ออกดอกตามซอกบริเวณปลายกิ่ง มีสีม่วงอมชมพู สีชมพูหรือสีขาวออกดอกตลอดปี ควรปลูกในบริเวณที่มีแดดจัดรดน้ำเช้าเย็น อย่าให้น้ำขังเหมาะกับดินร่วนปนทรายค่ะ 6. หนวดปลาหมึกแคระ ลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กกึ่งเลื้อย สูงได้ถึง 1.5 เมตร มีดอกสีชมพูขนาดเล็ก ออกตามปลายกิ่งหรือยอด ควรปลูกในที่ที่มีแสงแดดปานกลางหรือรำไร หากจะให้ดีควรโดนแดดตอนเช้า รดน้ำให้ดินพอชุ่ม สามารถปลูกได้ในดินทุกประเภทค่ะ ชาปัตตาเวียลักษณะเป็นไม้พุ่มสูงถึง 1 เมตร ลำต้นสีน้ำตาลมีหนามมีดอกสีขาวออกตามซอกใบ เมื่อดอกบานจะคล้ายกังหันมีกลิ่นหอมออกดอกตลอดปีค่ะ มีผลสีแดง ควรปลูกในที่มีแสงแดดตลอดวันนิยมใช้เป็นไม้บอนไซในกระถาง เหมาะกับดินร่วนซุยค่ะ หากใครกำลังมองหาไม้พุ่มทนแดด แถมมีดอกสวยๆไว้ให้เชยชมตลอดปี ลองเลือกมาเป็นไม้พุ่มประดับในบ้านของเราดูนะคะ รับรองว่าสู้แดดกลับแน่นอนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ